ใครๆก็อยากจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น หรือว่าอยากจะได้เงินเดือนที่มากขึ้น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ แต่คนส่วนมากเอาแต่นั่งเฉยๆ นั่งรอให้โอกาสมาเอง นั่งรอให้โอกาสมันมาถึงเอง เพราะพวกเขาคิดว่าเงินเดือนมันขึ้นอยู่กับหัวหน้าและก็สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ที่จริงแล้วนะ รายได้ของเราถูกกำหนดจากสิ่งที่เราทำ รายได้ของเราถูกกำหนดจากสิ่งที่เราทำและทำไม่ได้ การที่เรายืนอยู่ณปัจจุบัน ก็เป็นเพราะเราเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม หากคุณไม่พอใจกับรายได้ปัจจุบันก็ให้หากระจกเงาที่ใกล้ตัวที่สุด แล้วก็ไปยืนคุยกับหัวหน้าที่แท้จริง ซึ่งก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ คุณนั่นแหละเป็นคนกำหนดเงินเดือนให้ตัวคุณเอง ความเป็นจริงอย่างหนึ่งก็คือรายได้ของคุณทุกวันนี้ถือว่าสูงสุดแล้วสำหรับทักษะและความรู้ที่คุณมี นี่คือเงินเดือนสูงสุดที่คุณได้แล้วสำหรับทักษะและความรู้ที่คุณมีอยู่ ถ้าหากอยากจะมีรายได้เพิ่มในอนาคต คุณก็ต้องหาความรู้ใหม่ พัฒนาทักษะใหม่เพื่อให้ทำงานได้ดีขึ้น เพื่อให้มีผลงานมากขึ้น มีผลงานที่เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น แล้วก็เขาก็พร้อมที่จะจ่ายเงินเดือนงามๆให้กับคุณแน่นอนค่ะ แต่ข่าวดีก็คือว่าคุณสามารถพัฒนาไปในระดับใดก็ได้ หากคุณมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ และก็เตรียมตัวให้ดี การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มันคือการพัฒนาทักษะ มันคือการฝึกฝน คือการเรียนรู้ และก็การก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ทีนี้นะคะจะมาทำความรู้จักกับกฎ 80-20 กัน แกรี่ เบเกอร์ นักเศรษฐศาสตร์ เขาเป็นเจ้าของรางวัลโนเบลที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ เขาทำงานวิจัยเกี่ยวกับความไม่เท่าเทียมทางรายได้ เขาพบว่าประชากรในปัจจุบันถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทนั่นก็คือร้อยละ 20 บนจุดสูงสุดกับ 80 ด้านล่าง แบเกอร์พบว่าผู้คนในระดับร้อยละ 80 ด้านล่างนั้น มีรายได้เพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละ 3% ต่อปี ซึ่งมากกว่าอัตราเงินเฟ้ออยู่เพียงร้อยละ 1 เท่านั้น มันทำให้พวกเขาไม่มีวันอยู่เหนือสิ่งใดได้เลย พวกเขาเป็นหนี้อยู่ตลอดชีวิต แล้วก็ต้องคอยกังวลกับเงินทองอยู่ตลอดเวลา และเมื่อเกษียณก็จะมีเงินสำรองอยู่ไม่มากนัก เบเกอร์ก็ยังพบอีกด้วยว่า ผู้คนร้อยละ 80 ด้านล่างนั้น แทบจะไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเลย หลังจากเริ่มทำงานครั้งแรก พวกเขาทำงานเดิมๆด้วยวิธีเดิมๆ ปีแล้วปีเล่า ไม่อ่าน ไม่เรียนรู้ ไม่ศึกษา ไม่พัฒนาทักษะใดๆทั้งสิ้น เพราะพวกเขาอยู่ท่ามกลางของผู้คนที่ไม่เรียนรู้และไม่พัฒนาเช่นกัน จนคิดกันเอาเองว่าการอยู่ไปวันๆ ไม่ต้องเรียนรู้อะไรเป็นสิ่งที่ใครๆเขาก็ทำกัน อีกอย่างหนึ่งที่แบคเกอร์พบก็คือ ผู้คนที่อยู่ในร้อยละ 20 ด้านบน มีรายได้เพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ 11% ต่อปี ด้วยเหตุผลง่ายๆเลยก็คือว่าเพราะพวกเขาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดชีวิต คนร้อยละ 20% ที่มีรายได้สูงสุดนี้ก็เป็นคนที่อ่านหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจ หนังสือที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา พวกเขายังเข้าฟังสัมมนาอบรมเพื่อที่จะพัฒนาทักษะของตัวเองด้วย ฟังบรรยายด้านการศึกษาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และก็พูดคุยกับคนที่มีกรอบความคิดแบบเดียวกัน พวกเขาคุยเรื่องไอเดีย คุยเรื่องความรู้ แหล่งความรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ทำให้ผลงานของเขาได้มันดีมากยิ่งขึ้นเร็วขึ้นและก็ง่ายขึ้นอีกด้วย ทีนี้นะคะจะมาบอก 3 ขั้นตอน อันนี้เป็นสูตรนะคะ มีอยู่ 3 วิธีที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต ถ้าคุณทำได้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป บางครั้งอาจจะเร็วกว่าที่คิดไว้ด้วยซ้ำ การทำตามสูตรนี้แม้เพียงข้อเดียว อาจจะทำให้เส้นทางอาชีพของคุณเร็วขึ้น 1 หรือ 2 หรือแม้แต่ 5 ปีก็ได้ อย่างแรกนะคะก็คือการอ่านหนังสือค่ะ อ่านหนังสือที่เกี่ยวกับสาขางานของคุณอย่างน้อยก็วันละ 1 ชั่วโมง เลิกอ่านนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์หรือข่าวอะไรที่ไร้สาระปิดทีวีปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือที่จะช่วยพัฒนาอาชีพของคุณ ถ้าหากว่าคุณอ่านหนังสือเล่มที่ดีที่สุดเกี่ยวกับธุรกิจของคุณอย่างน้อยวันละ 1 ชั่วโมงตามค่าเฉลี่ยแล้วนะคะ คุณจะอ่านหนังสือ 1 เล่มต่อ 1 สัปดาห์ ก็จะเท่ากับ 52 เล่มต่อปี ถ้าเทียบกับการเรียนปริญญาเอกในมหาวิทยาลัยชั้นนำ ซึ่งจะต้องอ่านและวิเคราะห์หนังสือ 50 เล่ม ประมาณ 50 เล่ม และการอ่านหนังสือวันละ 1 ชั่วโมง มันก็จะทำให้คุณกลายเป็นด็อกเตอร์ในสาขาของคุณทุกๆปีไปโดยปริยาย นอกจากนั้นคุณยังสามารถใช้ความรู้ที่ได้อ่านมาไปพัฒนาผลงานและก็ไปพัฒนาไอเดียของตัวเองได้อีกด้วย ต่อมานะคะก็คือการฟังและเรียนรู้ คุณอาจจะฟังรายการพอดแคสต์หรือว่าฟัง YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะในรถหรือในโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเดินทางบนรถหรือเครื่องบินหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งตามค่าเฉลี่ยแล้วนะคะ คนเราใช้เวลาอยู่บนรถประมาณ 500 ถึง 1,000 ชั่วโมงต่อปีนะว่าเป็น 12 ถึง 24 สัปดาห์ ก็เท่ากับอันนี้ก็จะเท่ากับการเรียนมหาวิทยาลัยประมาณ 2 เทอมเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาค่ะก็คือการกลับเข้าเรียนข้อ 3 นะคะ การกลับเข้าเรียน อาจจะเป็นการเข้าอบรมแล้วก็การฝึกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เข้าฟังสัมมนาที่บริษัทจัดหรือว่าจะเป็นภายนอกก็ได้ ถ้าจำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่ายก็ต้องยอมนะคะ เมื่อคุณมองหาเส้นทางอาชีพที่ใช้ได้แล้ว จงตอบคำถามให้ได้ว่าต้องเรียนรู้สิ่งใดบ้างเพื่อไปให้ถึงจุดสูงสุด จงเชี่ยวชาญด้านการบริหารเวลาและการสื่อสารกับผู้อื่น การตั้งเป้าหมาย การแก้ปัญหา การตัดสินใจ และก็การวางแผนอย่างมีกลยุทธ์ เรียนรู้ทักษะต่างๆที่ทำให้ชีวิตก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะคะ ทวนค่ะ ทวนนะคะ ข้อ 1 ถามคำถามกับตัวเองว่าทักษะอะไรที่ถ้าหากคุณทำมันได้อย่างเชี่ยวชาญ มันจะช่วยให้ความก้าวหน้าในสายอาชีพเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว และไม่ว่าคำตอบจะคืออะไร ก็จงวางแผนเรียนรู้มัน และก็ฝึกมันทุกๆวัน จำเอาไว้นะคะว่า ในการจะไปให้ถึงเป้าหมายก็คือรายได้นั่นแหละ ในการที่จะไปให้ถึงรายได้ที่เราต้องการ คุณจะต้องเรียนรู้ทักษะที่ไม่เคยมีมาก่อนเช่นกัน ข้อที่2นะคะ ก็คือเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือวันละเล่ม หรือว่าการฟังพอดแคสต์ดีๆ ในขณะที่เราเดินทาง หรือจะเป็นการเข้าอบรม เข้าฟังสัมมนา เราก็ต้องทำตัวให้เป็นเหมือนกับฟองน้ำที่ดูดซึมข้อมูลใหม่ๆนะคะ มองหาไอเดียที่เป็นเพชรเม็ดงามอยู่ตลอดเวลาเพื่อพัฒนาในเส้นทางชีวิตอย่างรวดเร็ว และก็ให้ก้าวหน้านั่นเอง จงเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขางานของตัวเอง เป็นคนที่เก่งที่สุดในฝ่ายงานของบริษัท สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองเป็นมือวางอันดับหนึ่งในธุรกิจ เราอาศัยอยู่ในยุคของข้อมูลข่าวสาร และคุณเองก็ต้องทำงานด้วยความรู้คุณภาพ และก็ปริมาณของความรู้ที่คุณสามารถปรับใช้เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับบริษัทและคนอื่นได้ มันจะเป็นตัวกำหนดคุณค่า รายได้ และอนาคตของคุณได้ชัดเจนกว่าสิ่งใด พลังแห่งความเชี่ยวชาญมีอยู่ในทุกองค์กร และการที่คุณจะได้พลังนี้มา คุณจะต้องเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับงานของคุณ เท่าที่จะเรียนรู้ได้ ใช้เวลาไปกับการอ่านหนังสือการเข้าอบรมสัมมนาเพื่อเรียนรู้งานให้หมดทุกซอกทุกมุม ในแต่ละปีก็จะมีนิตยสารฉบับหนึ่ง จะเปิดเผยรายชื่อ 500 บริษัทที่เติบโตเร็วที่สุดในอเมริกา นิตยสารเล่มนี้ทำการสำรวจโดยถามบริษัทเหล่านี้ว่า บริษัทจะต้องลงทุนกับสิ่งใดเป็นอย่างแรก เพื่อเพิ่มยอดขายและกำไรให้เร็วที่สุด คำตอบของพวกเขาน่าประหลาดใจ เพราะการลงทุนไม่ได้ทำไปกับการโฆษณาบรรจุภัณฑ์หรือว่าการพัฒนากลยุทธ์ใหม่เพื่อแข่งขันในตลาด แต่การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการเพิ่มคุณภาพของสินค้าและบริการ บริษัทที่เติบโตเร็วเหล่านี้เห็นตรงกันว่า มันจะสร้างผลตอบแทนกับยอดขายและกำไรได้ดีที่สุด ยิ่งกว่าการลงทุนอย่างอื่น การเพิ่มคุณภาพเท่ากับความสำเร็จ คำตอบนี้ไม่ใช่สิ่งที่น่าแปลกใจนัก บริษัทที่ทำกำไรได้สูงที่สุด มักจะเป็นบริษัทที่สามารถหยิบยื่นสินค้าและบริการที่คุณภาพดีที่สุดในตลาดให้กับลูกค้าได้ แม้กระทั่ง Walmart ที่ร้อยละ 70% ของลูกค้าใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน ก็ยังนับว่าเป็นผู้ให้บริการที่ดีที่สุดสำหรับกลุ่มลูกค้านี้ ในแง่การมีสินค้าและบริการให้เลือกมากที่สุด ในราคาที่แข่งกับคู่แข่งได้ ก็เช่นเดียวกัน หากเราจะพูดถึงการพัฒนาคุณภาพกับตัวเราเอง การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนกับตัวเอง นั่นก็คือการพัฒนาความรู้ทักษะเพื่อเพิ่มคุณภาพให้กับผลงานของคุณ ไม่มีสิ่งใดอีกแล้วที่จะสร้างผลลัพธ์และสามารถการันตีอนาคตที่ประสบความสำเร็จให้กับคุณได้มากกว่าการพัฒนาตัวเองให้เป็นหนึ่งในมือวางอันดับต้นๆในสาขางานของคุณ ในหนังสือเล่มหนึ่งนะคะของแกรี่ ฮาเมล และ CK พวกเขาบอกว่ากลยุทธ์ของบริษัทที่ประสบความสำเร็จก็คือการมองไปในอนาคตอีก 5 ปีข้างหน้า และระบุศักยภาพสำคัญที่บริษัทจำเป็นต้องมี เพื่อเป็นผู้นำของอุตสาหกรรมในอนาคต จากนั้นจึงเริ่มปฏิบัติกลยุทธ์เพื่อเพิ่มศักยภาพนั้นให้เร็วที่สุด ในการที่คุณจะเป็นผู้นำในสายงานได้ คุณจะต้องรู้ว่าความรู้และทักษะใดที่คุณจะต้องมีเพื่อกลายมาเป็นมือหนึ่งของวงการ การค้นพบที่น่าอัศจรรย์ก็คือยิ่งคุณเรียนรู้ คุณก็จะยิ่งฉลาด ยิ่งคุณฉลาด ความจำของคุณก็จะยิ่งดี ยิ่งความจำของคุณยิ่งดี ทุกครั้งที่คุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เซลล์สมองของคุณก็จะตื่นตัวมากกว่าเดิม ซึ่งมันจะทำให้คุณเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้ดียิ่งกว่าเดิมในอนาคตด้วย ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน คุณก็ต้องเรียนรู้จากคนที่มีรายได้สูงที่สุด มองไปรอบๆในอุตสาหกรรมหรือว่าสาขาอาชีพของคุณนะคะ เพื่อมองหาคนที่มีรายได้สูงสุด พวกเขาเป็นใคร มีความรู้หรือว่าทักษะใดที่ทำให้พวกเขาพิเศษกว่าคนอื่น หนังสือ Business Week บอกว่า CEO ระดับท็อป 500 ของโลกทำเงินได้ 10.3 ล้านเหรียญต่อปี หรือว่านับเป็น 258 เท่าของค่าเฉลี่ยรายได้ของพนักงานในบริษัทของพวกเขา ตัวเลขนี้เป็นไปได้ยังไงกัน คำตอบก็คือผู้บริหารระดับสูงเหล่านี้สั่งสมทักษะทีละอย่างมาตลอดเส้นทางชีวิตของพวกเขา แต่ละทักษะที่พวกเขามีก็ผสมผสานกันทำให้พวกเขาทำงานได้ดีขึ้น เร็วขึ้น CEO ที่มีศักยภาพสูงอาจจะสร้างผลกำไรเพิ่มให้กับบริษัทได้เป็นพันล้านเหรียญในเวลาเพียงปีเดียว ดังนั้นหากเทียบกับสิ่งที่พวกเขาสร้างให้บริษัทแล้ว การจ่ายปีละ 10.3 ล้านกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย คุณจะต้องหาทักษะที่จำเป็นให้พบ คุณจะต้องหาทักษะที่จำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้ เพื่อกลายมาเป็นคนสำคัญที่สุดของธุรกิจให้เจอ แม้ไอเดียนี้อาจจะเป็นเพียงสิ่งที่ได้มาจากการอ่านเพียงไม่กี่หน้า แต่มันอาจจะกลายเป็นเงินจำนวนมหาศาล ถ้าถูกพัฒนาและก็หยิบมาใช้อย่างถูกที่ถูกเวลา จงพัฒนาตัวเองอย่างเงียบๆ ตั้งมั่นว่าจะกลายมาเป็น1ในร้อยละ 5ของคนที่เก่งที่สุดในสาขา และก็เรียนรู้จนแน่ใจว่าไม่มีใครเก่งด้านนี้ไปกว่าคุณ อย่าพูดทุกสิ่งที่คุณรู้ อย่าพูดทุกสิ่งที่คุณรู้ ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าคุณหวงข้อมูลนะคะ แต่อย่าทำตัวหรือว่าแสดงออกเหมือนคุณรู้ทุกอย่าง จงโฟกัสกับแค่การเป็นทรัพยากรล้ำค่าขององค์กร ทำตัวให้มีค่ามากขึ้น สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า เรียนรู้งานที่จะสร้างประโยชน์และก็ผลกำไรให้กับองค์กรได้มากที่สุด คุณคงเคยได้ยินมาว่า ความรู้คือพลัง แต่ถ้าจะพูดให้ถูก ความรู้ที่นำมาใช้คือพลัง ความรู้ที่นำมาใช้ได้คือพลัง สิ่งที่ได้เรียนรู้มาจะต้องถูกนำไปใช้เพื่อสร้างสิ่งดีๆและผลงานที่ดีขึ้น สิ่งนอกเหนือไปจากนั้นเราเรียกว่าทฤษฎีนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ ข้อแรกก็คือคุณจะต้องเลือกทักษะหนึ่งอย่าง ที่จะทำให้คุณมีคุณค่าต่อธุรกิจมากกว่าทักษะใดๆ จากนั้นก็ตั้งมั่นที่จะเรียนรู้ทักษะนี้จนเชี่ยวชาญ อย่างที่2ก็คือหาทักษะที่คุณด้อย และก็กำลังถ่วงคุณอยู่ แล้วก็พัฒนาทักษะนั้นเช่นกันนะคะ บางครั้งข้อ1และข้อ2อาจจะเป็นทักษะเดียวกันก็ได้พรแสวงคือสิ่งที่ทำให้เศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะรวยกี่ล้านก็ตามนะคะ รวมทั้งคนที่ประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆที่โดดเด่นกว่าคนธรรมดาในทุกๆสายงาน คือไม่มีสิ่งใดที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณได้นะคะ มากกว่าความขยันที่มากกว่าคนอื่น คุณอาจจะมาทำงานเช้ากว่าคนอื่นสักนิด ทำงานหนักกว่าบ้าง แล้วก็กลับบ้านดึกกว่าสักหน่อย คนที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้จะทำงานมากกว่าที่ถูกคาดหวังเสมอ พวกเขาให้เวลากับงานมากกว่าที่คนอื่นให้ ทำมากกว่าที่ถูกขอ แม้อาจจะไม่ได้มาก แต่สิ่งที่เกินผู้อื่นแม้นิดเดียวก็สามารถสร้างความแตกต่างได้นะคะ อย่างทุกวันนี้มีการโต้เถียงกันมากมายเกี่ยวกับความเท่าเทียมในสังคมว่าทำไมบางคนหรือว่าบางครอบครัวถึงหาเงินได้มากกว่าครอบครัวอื่น ก็อยากจะบอกเลยนะคะว่าเหตุผลที่แท้จริงอาจจะทำให้ใครหลายคนไม่ชอบใจนัก คำตอบนั้นง่ายมาก ง่ายนิดเดียวก็คือครอบครัวหรือคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น ใช้เวลาไปกับการทำงานมากกว่าครอบครัวหรือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ผู้คนที่มีรายได้สูงสุด20%ของอเมริกาทำงาน 60 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่คนหรือครอบครัวที่รายได้อยู่ร้อยละประมาณ 20% อันนี้ 20% ล่างสุดของอเมริกานะคะ เขาทำงานไม่ถึง 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ บางคนก็ไม่ทำงานเลยด้วยซ้ำนั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ผู้คน20%ในระดับบนสุด ทำงานหนักมากๆเลยนะคะ ส่วนคน20%ล่างสุดนั้นทำงานแบบขอไปที ขอแค่เพียงพอที่จะไม่ตกงาน ขอแค่แบบทำให้มันเสร็จๆไปนะ แค่นี้เอง คนที่สร้างตัวจนกลายเป็นมหาเศรษฐี มีค่าเฉลี่ยการทำงานอยู่ที่ 59 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ บางคนทำงานถึงประมาณ 70-80 ชั่วโมงติดต่อกันเป็นเวลาหลายปีด้วยซ้ำ อย่างเดวิด ฟอสเตอร์ นักจัดคอนเสิร์ตชื่อดังเคยถูกถามว่าเขาพักผ่อนยังไงบ้างช่วงสุดสัปดาห์ ก็เขาคิดอยู่สักพักก่อนที่จะตอบว่า เขาไม่รู้จักคนที่ประสบความสำเร็จที่ทำงานน้อยกว่า 6 วันต่อสัปดาห์เลยสักคน อีกกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จนะคะก็คือ ตลอดเวลาทำงาน จงทำงานตลอดเวลาของการทำงานอย่าไปเอาเวลาไปพูด เอาเวลาไปโม้เม้ามอยกับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย มันจะทำให้เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ จงก้มหน้าก้มตาทำงานให้ตลอดทั้งวัน ถ้าหากว่ามีใครอยากคุยกับคุณก็ตอบไปว่า เอ้ย เดี๋ยวค่อยคุยนะ อยากคุยเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่สะดวกต้องทำงานก่อน เดี๋ยวไว้คุยทีหลังนะ ประมาณนี้ โรเบิร์ต ฮาฟกับทีมงานของเขาบอกว่าเวลางานกว่า50%นั้นเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยนอกเรื่องกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าอาจจะเป็นการเล่นเน็ตเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ คือลูกจ้างทั่วไป เขาจะเข้างานทันนาทีสุดท้าย พักเที่ยงนานอีก บางทีก็ออกไปช้อปปิ้งระหว่างวัน ทำธุระส่วนตัว อ่านหนังสือพิมพ์ อ่านข่าว โอ้ซุบซิบต่างๆนานา แล้วก็กลับบ้านทันทีหลังเลิกงาน หลังแบบตอกบัตร หลังสแกนนิ้วปุ๊บปั๊บ 18 นาฬิกา อะไรอย่างเงี้ย ทันทีเลย ไม่มี late ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ลักษณะของคนทำงานดีและก้าวหน้าเร็ว พวกเขาจะวางแผนงานของตัวเองและก็ทำตามแผนนั้น พวกเขาจะเข้าทำงานเหมือนกับนักวิ่งที่ออกตัวทันทีที่ได้ยินเสียงปืน ทำงานทั้งวันไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่า ทำงานชิ้นสำคัญก่อนและมันก็ต้องสร้างประโยชน์กับคนอื่นให้ได้มากที่สุดด้วยนะ และข่าวดีก็คือยิ่งคุณขยัน คุณก็จะยิ่งเก่ง และเมื่อคุณยิ่งเก่ง คุณก็จะยิ่งทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ยิ่งคุณทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น คุณก็จะยิ่งได้เลื่อนขั้น ขึ้นเงินเดือนเร็วขึ้น เมื่อชื่อเสียงของคุณในฐานะของคนขยันก้องกังวานไปทั่ว โลกใบใหม่ก็พร้อมที่จะเปิดรับคุณ แบบฝึกหัดเลยที่อยากจะให้คุณได้ฝึก เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ เริ่มงานให้เร็วขึ้นมากกว่าเดิม1ชั่วโมง จงก้มหน้าก้มตาทำงานตลอดทั้งวัน และก็ออกจากงานช้ากว่าคนอื่น1ชั่วโมง คุณจะทำผลงานได้มากยิ่งขึ้นตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือเลือกภารกิจที่สำคัญที่สุด และก็เริ่มทำมันเป็นอย่างแรกในตอนเช้า จากนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานจนเสร็จ ทำแบบนี้ไปทุกวันเลยค่ะ